วันนี้เราได้ปลาสวายมาครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดพริกแกงกันครับ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะครับ ไม่ยุ่งยากมากครับ ก็มีพริกแกง แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็พริกแดงซอยนะครับ แล้วก็ใบโหระพา อาหารบ้านๆครับ เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากครับ เตรียมเครื่องปรุงพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะเลยครับ ติดไฟเลยครับ เราใส่น้ำมันลงมาเลยครับ พริกแกงลงมาผัดให้หอมก่อนนะครับ เราใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำน้ำก่อน พริกแกงหอมได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราใส่ปลาลงไปเลยครับ โอเคเกลี่ยๆออกนะครับ อย่าเพิ่งไปคนนะครับปลา แล้วเราก็ค่อยๆกลับปลานะครับ ให้สุกอีกด้านหนึ่งก่อน ปลาอีกด้านเริ่มสุกนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง น้ำเดือดนะครับ ปลาเริ่มสุกระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันก่อนเลยครับ ใส่ผงรสดี ผงชูรสนะครับ น้ำตาลนิดนึง ซีอิ๊วขาว ปลาเราก็สามารถเขี่ยได้ครับ เพราะยังไม่สุกมาก เดี๋ยวถ้าสุกมากแล้วเราจะเขี่ยปลาไม่ได้ จะเละ ค่อยๆ ปลาเริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่ใบมะกรูดกับพริกแดงซอยลงไปเลยครับ แล้วก็ใบโหระพาครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยครับ ก็จะสุกพอดีพร้อมกับปลาพอดี ถ้าเราปล่อยให้ปลาสุกมาก ปลาก็จะเละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะไปตักใส่จานได้เลยครับ ปลาสวายผัดพริกแกงครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ